ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา แถลงข่าวนะคะว่าการประชุมบอร์ด BOI ในวันนี้มี ข้อสรุปอย่างไรบ้างนะคะวันนี้มีเรื่องนโยบายที่เข้าสู่การพิจารณาทั้งหมด2เรื่องนะคะเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องมาตรการ เพื่อสนับสนุนการยกระดับไปสู่อุตสาหกรรม 4.0 นะคะหรือที่เรียกว่า Industry 4.0 กับเรื่องการขยายระยะเวลาของมาตรการสนับสนุน SME นะคะขออธิบายเรื่องแรกก่อนนะคะเรื่องมาตรการ 4.0 คงจำกันได้ว่า มาตรการในเรื่องของการยกระดับสถานประกอบการให้ใช้ ระบบอัตโนมัติเนี่ยเป็นมาตรการที่ BOI ได้นำมาใช้หลายปีแล้วนะคะ เราเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 60 ที่มีเรื่องของ Automation เป็นการเฉพาะนะคะ โดยให้ สิทธิประโยชน์แบ่งออกเป็น2กรณีนะคะก็คือว่าในกรณีที่ มี local content ถึง 30% เป็นต้นไปเนี่ยก็จะได้สิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้3ปีวงเงิน เพดานยกเว้นภาษีที่ 100% ของเงินลงทุน ถ้าโครงการใดนะคะมี local content ไม่ถึง 30% ก็ยังคงได้ยกเว้นภาษีเงินได้3ปีเหมือนเดิมนะคะแต่ วงเงินยกเว้นภาษีเนี่ยจะกำหนดที่ 50% ของเงินลงทุน อันนี้เป็นกรณีที่ เป็นการปรับปรุงสถานประกอบการเดิมไม่ได้เป็นการลงทุนตั้งสายการผลิตใหม่นะคะแต่เป็นการปรับปรุงสายการผลิตเดิมนะคะซึ่งก็บังคับใช้มาตรการนี้กับทั้งภาคบริการด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะต้องเป็นโรงงาน เป็นสถานประกอบการทางด้านบริการก็ได้ แต่มาตรการที่เราเสนอ บอร์ดในวันนี้เนี่ย จะเป็นมาตรการที่จะสนับสนุนในการยกระดับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็คือให้ไปได้ถึง Industry 4.0 ซึ่งก็จะทำยากกว่านะคะเพราะว่าต้องมีทั้ง Automation มีทั้ง Digitalization นะคะ สิทธิประโยชน์นะคะที่จะได้ในกรณีที่ใครที่ต้องการปรับปรุงสถานประกอบการให้ไปถึงระดับ 4.0 เนี่ย ก็จะได้สิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้3ปีเหมือนกันแล้วก็ได้เพดานวงเงิน 100% นะคะไม่ได้ต้องไปดูว่ามี local content ถึง 30% หรือเปล่าเพราะเรามองว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราต้องพยายามชักจูงให้คนพยายามปรับปรุงสถานประกอบการให้ได้ไปสู่ระดับ 4.0 นะคะ ถามว่า คำว่าให้ได้ 4.0 เนี่ยเป็นอย่างไรถึงจะได้ 4.0 นะคะอันนี้ทาง BOI ก็ทำงานร่วมกับสวทช.นะคะซึ่งจะเป็นคนช่วยประเมินแผนการลงทุนว่าอันนี้เป็นแผนการลงทุนที่จะนำไปสู่การยกระดับไปถึง Industry 4.0 จริงหรือไม่นะคะอันนี้ก็เป็นการทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็ ประเทศไทยเองเนี่ยเราก็ตั้งเป้าหมายนะคะไว้ ในเรื่องของการยกระดับไว้อย่างเช่นในพื้นที่ EEC นี่ก็มีการตั้งเป้าหมายว่าจะต้องยกระดับให้ได้ในช่วง 4-5 ปีข้างหน้าเนี่ยยกระดับโรงงานทั้งหมดประมาณ 10,000 โรงนะคะให้ได้ในระดับ ถ้าไม่ใช่ 4.0 ก็ใกล้เคียงอันนี้ก็เป็นมาตรการที่อนุมัติไปในวันนี้นะคะเรื่องแรกนะคะ มาตรการที่ 2 ที่อนุมัติในวันนี้ก็คือเรื่องการขยายระยะเวลาของมาตรการ SME BOI ออกมาตรการพิเศษนะคะสำหรับ SME มาหลายปีแล้วนะคะต่อเนื่องกันมาเป็นเรียกว่า 20 ปีได้แล้วนะคะ มาตรการนี้ก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะตามสถานการณ์ มาตรการที่ใช้อยู่ในปัจจุบันล่าสุดนะคะบังเอิญว่ากำหนดใช้กับคำขอที่ยื่นภายในปี 64 นะคะเราก็เห็นว่ามาตรการนี้ยังเป็นมาตรการที่มีประโยชน์มากแล้วก็น่าจะช่วยสนับสนุนการฟื้นตัวของภาคธุรกิจโดยเฉพาะยิ่ง SME นะคะหลัง สถานการณ์โควิด ก็เลยกำหนดว่า มานำมาเสนอบอร์ดนะคะว่ามาตรการ SME ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะขอขยายเวลาไปจนถึงให้รับคำขอได้จนถึงสิ้นปี 65 นะคะ มาตรการที่ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีหลักการอยู่ 3 ข้อค่ะสำหรับ SME ข้อแรกนะคะเพิ่มสิทธิประโยชน์นะคะถ้าใครที่เข้าข่าย SME นะคะอันที่ 2 ผ่อนปรนเงื่อนไข นะคะเรามีเงื่อนไขอย่างไรเราก็ ผ่อนปรนเงื่อนไขไปหลายข้อนะคะแล้วสุดท้ายก็คือมุ่งเป้าไปที่การสนับสนุน SME ไทยฉะนั้นเราก็กำหนดเงื่อนไขแล้วก็สิทธิประโยชน์ให้สอดคล้องกับหลักการทั้ง 3 ข้อนี้นะคะเช่น คำว่า SME ไทยหมายถึงใครบ้างนะคะก็หมายถึงต้องมีเงื่อนไขว่า จะต้องมีหุ้นนะคะมี บุคคลธรรมดาสัญชาติไทยถือหุ้นอย่างน้อย 51% นะคะแล้วก็มียอดขายรวมทั้งกิจการนะคะต้องไม่เกิน500ล้านบาทในช่วง3ปีแรกของโครงการนะคะ ผ่อนปรนเงื่อนไขผ่อนปรนอะไรบ้างเงินลงทุนขั้นต่ำลดจาก1ล้านเหลือ 500,000 นะคะ เครื่องจักรเก่าที่มีอยู่ให้นำมาใช้ได้ในโครงการที่มาขอใหม่นะคะ แต่ต้องไม่เกิน10ล้านบาทแล้วก็ต้องมีการลงทุนใหม่ในเครื่องจักรหลัก ที่ใช้ในโครงการด้วยนะคะอย่างน้อยครึ่งหนึ่งนะคะอันนี้ก็ เป็นแล้วก็ ผ่อนปรนในเรื่องของโครงสร้าง หนี้ต่อทุนนะคะก็คือ debt equity ratio เนี่ยกำหนดที่4:1นะคะถ้าเป็นหลักเกณฑ์ปกติของ BOI เรากำหนด debt equity ratio นะคะไม่เกิน3:1อันนี้เราก็ผ่อนปรนให้สำหรับ SME นะคะส่วนสิทธิประโยชน์ที่ให้เพิ่มมีอะไรบ้างก็คือเพิ่มวงเงินยกเว้นภาษีเงินได้นะคะเป็น2เท่าเลยนะคะ คนอื่นเขาได้วงเงินที่ 100% ของเงินลงทุนอันนี้เราให้ 200% อันนี้ก็เป็นเรื่อง การขยายเวลาสำหรับ SME แล้วก็ยังมีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะก็คือว่าเงื่อนไขก็มีผ่อนปรนลงไปอีกสำหรับกิจการโรงแรมนะคะซึ่งปกติเนี่ย SME นะคะถ้าโครงการ SME เนี่ยจะต้องมีถ้ามาขอในหมวดโรงแรมจะต้องมีห้องอย่างน้อย50ห้องนะคะวันนี้บอร์ดก็ นอกจากขยายเวลาแล้วเนี่ยก็ยังผ่อนปรนหลักเกณฑ์ลงมาอีกนะคะว่ากำหนดที่ ขั้นต่ำ20ห้องก็มาขอ BOI ได้นะคะแต่ว่าห้องหนึ่งต้องลงทุนอย่างน้อย1ล้านบาทอันนี้ก็เป็นเรื่องนโยบายที่อนุมัติไปในวันนี้นะคะ มีเรื่องภาวะลงทุนนะคะว่าตัวเลข 9 เดือนนี้ก็เพิ่งออกมาหมาดๆเลยนะคะ ตัวเลขลงทุน 9 เดือนแรกนะคะ เงินลงทุนเพิ่มขึ้น 140% นะคะแล้วก็จำนวนโครงการเพิ่มขึ้น 23% อันนี้ก็ถือว่าเป็น สัญญาณที่ดีนะคะว่า ในปีนี้ ภาวะเศรษฐกิจก็เริ่มที่จะฟื้น คาดว่าการลงทุนเหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็จะมีส่วนทำให้เราสามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจได้นะคะ ในเงินลงทุน 520,000 ล้านนะคะที่เป็นตัวเลขคำขอในปีนี้ 9 เดือนแรกนะคะ อยู่ในพื้นที่ EEC ประมาณ 33% ก็คือประมาณ 173,000 ล้านบาทนะคะFDI นะคะญี่ปุ่นยังครองอันดับหนึ่งอยู่คิดเป็นประมาณ 15% ของ FDI ทั้งหมดนะคะ Top 5 ของเรานะคะ FDI ก็นอกจากญี่ปุ่นแล้วก็มีสหรัฐสิงคโปร์จีนแล้วก็ไต้หวันนะคะ สาขานะคะน่าสนใจว่าถ้าเราดูเนี่ย 9 เดือนแรกของปีนี้ก็มีโครงการที่เป็นโรงไฟฟ้าเข้ามาประมาณ1 ใน 4นะคะของเงินลงทุนทั้งหมด ส่วนหนึ่งเป็นโรงไฟฟ้าที่จะเข้ามาทดแทนโรงไฟฟ้าเดิมที่ใช้งานมาเป็นเวลานาน อีกส่วนหนึ่งนะคะ จะเป็นโรงไฟฟ้าที่เป็นพลังงานทดแทนเพราะตอนนี้กำลังเป็นเรียกว่า topic ที่สำคัญนะคะบริษัทต่างๆทุกคนพยายามที่จะใช้พลังงานทดแทนให้มากขึ้นฉะนั้นความต้องการพลังงานทดแทนก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะนอกเหนือจาก ติดตั้งแผงโซล่าเองที่โรงงานแล้วบนหลังคาโรงงานนะคะก็โครงการพวกโซลาร์ฟาร์มนะคะพวกนี้ก็มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นมากนะคะ ถ้าเราดูเจาะลงไปว่าการลงทุนเหล่านี้อยู่ในอุตสาหกรรมเป้าหมายมากน้อยแค่ไหนก็พบว่า ตัวเลขอยู่ที่ 52% นะคะเป็นการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมาย แล้วก็ อุตสาหกรรมที่เรียกว่านำหน้านะคะในแง่ของเม็ดเงินลงทุนก็คืออุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์อันนี้ก็ไม่แปลกใจเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เป็นอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีการขยายตัวเยอะมากนะคะทั่วโลกในแง่ของ demand ฉะนั้นก็มีการขยายการลงทุนขยายการผลิตกำลังการผลิตนะคะมีทั้งรายใหม่แล้วก็มีทั้งรายเก่าที่ขยายกำลังการผลิตนะคะ สาขาอื่นๆที่เป็นสาขา ที่มีตัวเลขสูงนะคะก็อย่างเช่น ปิโตรเคมีเคมีภัณฑ์แล้วก็พวกยานยนต์และชิ้นส่วนก็ยังมีการลงทุนที่ เยอะพอสมควรนะคะแล้วก็แปรรูปเกษตรแล้วก็เกษตรแปรรูปอันนี้ก็ยังมีการขยายการลงทุนอยู่นะคะถ้าดูตัวเลขการอนุมัตินะคะในช่วง 9 เดือนแรกนี่ก็อนุมัติไป 1,198 โครงการนะคะก็ คาดว่าจะใช้วัตถุดิบในประเทศเนี่ยประมาณ มากถึง 600,000 ล้านนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่ม พวก สินค้าเกษตรนะคะแล้วก็พวกผลิตภัณฑ์โลหะอันนี้ก็มีการ ใช้วัตถุดิบในประเทศในอัตราที่ค่อนข้างสูงแล้วก็คาดว่าจะ ช่วยสร้างงานให้กับคนไทยอีกประมาณเกือบ 80,000 ตำแหน่งนะคะแล้วก็สร้างรายได้จากการส่งออกอีกประมาณเกือบ 600,000 ล้านนะคะ โครงการอย่างที่โครงการที่มาขอ BOI อย่างที่เราทราบกันดีก็เป็นโครงการที่ส่งออกค่อนข้างจะอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะคะอันนี้ก็เป็นภาวะการลงทุนในช่วง 6 เดือนแรกโทษค่ะในช่วง 9 เดือนแรกของปีนี้นะคะก็เราเริ่มเห็นว่า ตั้งแต่ช่วง 6 เดือนละนะคะเรียกว่า ตัวเลข 6 เดือนก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะเป็นแดนบวกแล้วก็ในช่วง 9 เดือนนี้ก็ยังคง แนวโน้มเหมือนเดิมนะคะก็คือการลงทุนได้ตัวเลขคำขอเนี่ยขยายตัวยังขยายตัวดีอยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะคะสำหรับการประชุมบอร์ดในวันนี้ค่ะ